บ่ได้ง่ายก็พากันเบ็ดเล็กที่ว่านี่แหละ
<laughs> กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพบพ้อกันคือเก่าเด้
สบายดีพี่น้องดีไม่แห้ง
อ มาหาดแม่ใหญ่เขียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
เขาเอารอดลูกเขาหาน้ำนั่งซุยรอดนี่นะ
มาหยังเนาะบ้านนี้เนาะ
บ่กินน้ำกินในบ่เจ้เอ้ย
พ่อใหญ่จ่อยหาซองเบิ่งร้านก่อน
ถ้าได้ปลาตูแล้วมาให้แน่
พอเอาปูนเท่าไรพ่อ
เออขันซองลูกมาโอ้นี่ไร
ให้ป้าไปส่งเลยแหละ ให้เราไปส่งเลยแหละ
ช่องอะไรเลย
ส่องลมน่ะยังบ่มี
พูดย้ายสอบตลอดไปส่ง
โลมาก
สอบละร้อยเบิดเอาไปส่ง
เอา
บ่ซ้ำมาบ่เอา
เศร้าสอง
เศร้าบ่
มันใหญ่โพดมันไปเนี่ย
เศร้าก็เศร้า
ขันซองโล
เศร้ามันบ่หลายไปบ่
ซองโลไปลงมา
หรือว่าแนวใด
เอา10บ่เอา10 ก่อน
เอา 10ก่อนก็ได้
เอาไปไว้มันก็แข็งเนาะ
ป้า10สอบนี่ไปส่งอยู่ป้า
มันก็บ่ต้อง
ไปส่งเลยเนาะใกล้ๆนึง
มันแซ่บมันขี่มัน
ป้าลุง เอาปูนกันเคี้ยว10สอบไปส่งแต่ว่า
เออไปส่งเบนมาซะก่อนไปส่งลูก
โดยเมื่อก่อนเขาเห็นเนี่ย
10 สอง เอาถอดนะบ่เอาแต่ปุ้นเขียวนะบ่ปุ้นแดง
พระรามมาที่เมื่อนี้ คือใช้มาแล้วมาแล้ว
อะไร
ต้นพระรามมาที่มาแล้วมา
เอามาแล้ว
หามาให้แล้วต้นพระรามนะ
แล้ว
ยังบ่
ฟัง
<laughs>
เอาแต่ปุ้นนั่น เอาแต่ปุ้นแดงอันปุ้นเขียวบ่
เอาปูนเขียวก่อน
เล็กบ่ได้เอายังบ่เล็กไป
เล็กยังมีอยู่
ยังมีอยู่บ่
ตัวทำตายเนาะปูนแดงเอาบ่มันจะไปเททำหลังอีกนั่น
เททางหลังใส่เขียวก็ได้
โอ้ยบ่ได้เทหาถามเขาแล้ว
มันต้องทับได้ลูกทับได้
ตั้ งอันยังก็ลูกแก้วนั่นบ่ได้เท
ตั้งวงกบเจ้าได้บ่เท่บ่ยังมันสิแน่เออ
แล้ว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  เอาแต่ปูนเขียวซะก่อน
คนแดง
ขาดเรือยังบ่มีเงินก็มาเซ็นแม่ใหญ่เขียว <laughs>
ได้อยู่นะ ได้บ่เป็นหยัง
มาเซ็นไว้ก่อน
เป็นผักหรอก มีหยังคือสิใส่ปั๊บเนี่ยปั๊บอากาศบ่
วงใส่ห้องนอนนะเด้อยู่ลุ่มนะเด้
โอ้ยข้าบอกหันทับโกงหันทับโกงมีบ่
เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่หั่นแหละคันบ่มีนั่น
ปั๊บอากาศน่ะ ถ้าบ่มีแล้วเป็นปากซองเลยในปั๊บอากาศน่ะคันว่าซองล่มเนี่ยยังว่าหันทับโกงก็มีอยู่แล้ว
โดย
ปั๊บอากาศ
ซ่องลมตัวใด
บ่แนวปรับอากาศนะลุง
นี่ปั๊บอากาศนี่ปั๊บอากาศ พอว่าจะมาเฮ็ดให้เพิ่นในแม่10
โอ้ย
เมตรน่ะ
มันมามันก็มากับมันนั่นโลด มากับตู้มันโลดมากับมันพัดโลด
กับผักอะไร
ก็โกมันมีมาโลด
วงกบมันกับผักมันกันโลด
แล้วเอาตัวผมมาตั้งก่อน
บ่ต้องใส่ก็ได้บ่ต้องใส่
ใส่มันยังมากับมันนั่นมันก็มีมา
อันน่ะต้องไปเบิ่งว่าห้องนั่นนะ
หรือว่าอยากใส่ต่างหากอีก
ไปใส่ต่างหากไปเห็นหยัง
เห็นว่าเอาไปตั้งคนก็เลยจะเอาตัวเราไปติด
บ่ติดตะโลดไปเบิ่งนั่นน่ะ ไปเบิ่งในห้องน่ะใครก็เบิ่งห้องแก้วน่ะ ติดเพิ่นเออได้แล้วบ่น่ะเอออันนี้แล้ว
อันนี้นาเฮือนโอ้ยขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ย
ไปเลยค่ะ
บ่ได้จำหน้าโทรศัพท์เมื่อกี้นี่
ใส่เด้อ
มานึกทางนี้ก็สิมันมืดอีก
10 เมตรมันบ่สั่งบ่10 เมตร
เขาห่านแม่ใหญ่เขียวอีกก่อน
เออ
เฮ้ยอยู่ผู้เดียวบ่เฮ้ย อยู่คนเดียวบ่
ไปนอนอยู่นี่เลยนะ
สวัสดีพี่น้องบ่
ยายเขียวมานอนอยู่นี่นะ
ฮะ
บ่ลุงบุ้มลุงบุ้ม
ยายเขียวมานอน
เออ ตัวสิตีไปร้านเฮือนเว้ย
บ่อยากได้อันซองดูดอากาศนะ
นี่มันเป็นช่องยางเลยเนี่ยด้านนี้
มันเป็นยางอันละตัวนี้นั้นอันละอะไรวะเองซื้อสองอันแล้วก็
จะไปใส่ห้องนอนทั้งลุ่มมาแหละ
ของตัวบะ
หลานสาว
โล แป๊บนึงเด้อ
เฮาอีนางเบิ่งเว้ากันค่ะมันราคาเท่าไรก็เคยซื้อแล้วก็ว่ากันหักน้ำมันขึ้นนางบุ๋มซื้อมาของใดนี่นะ
ขึ้นตามเงินอะไรเนาะป้า
ตามมันขึ้นมา
ไข่ได้แตะหนึ่งเท่าไหร่
เต้หนึ่งสาม32แต่
แตะหนึ่ง32 บ่
อีนางมันจะได้จักอันโลบักอันนี้นะ4 โลบ่4 โลคันอีนางไปอันขายกะโล14,000ก็ให้นะ
นี่แต่เครื่องสำอางหลายเนาะ
เขาขายโล 15,000อยู่เฮือนนะ
แม่นโอ้ยพ่อใหญ่จ่อยครั้งแรกได้นี่เข้ามานี่พี่น้อง
มาส้มบ้านคน
มาส้มลาดแม่ใหญ่เขียวว่าซะ
อ่ะ
อาเต้บ่อยู่ป่ะป้า
อาเต้อยู่เพิ่งคุณนะ
เออ
บ่ให้มาวนคุณอยู่เฮือนคุณอยู่น้ำแม่ใหญ่คูนเลี้ยงอยู่ก็ขามคุณ
โอ้
โอ้นั่นกินแต่ขนม
โอ้
มื้อหนึ่งก็ได้แพ็คกินหมดกระถิ่นไปเบิด
ย
บาดนี้ซ้ำมาน้ำผัดเจ็บคอนี่เนาะ
เออ แต่พอมายามใดบ่เห็นอาเต้พี่น้องเอ้ย
พี่ลูกเอ้ยมานั่งนี่พี่ก็ได้ลูกมานั่งขาเข้าซุยพี่
มายามใดก็บ่เห็นอาเต้จักเทื่อ เพิ่นลงมาแล้วเพิ่นกินขนมว่าซั่น
เดี๋ยวยังพัน ขอใช่
ติดป้ายไว้แม่นี่
บ่บุ้มลงห้องหมอบ่
ป้ายหนึ่งช่องหนึ่งช่องสองช่องสามติดป้ายไว้
<laughs>
ไปเอาแต่ปูนเนาะ
เอาแต่ปูนก่อนป้าเอ้ยเบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่จ่อยว่าหยอกกันนางสุย
ยัง
ไปปาดหน้าออกว่าซั่นหน้าใหญ่โพดว่าซั่น <laughs>
สามตัวเสา
งามแล้วเดี๋ยวนี้แหละนางงามขึ้น นางงามขึ้นงามขึ้นกว่าฮอดตอนเป็นผู้สาวอีก
เออเอาตรงใหญ่เลย
สามตัวเสา
มาซื้อเอาได้กันเลยนะ
เพราะ แม่ค้าก็ยิ้มเป้ยเป้ยอยู่ทางในพู้
นอนบริเกียวเนาะ
ต่อไปโลดเราเข้าไปใน
เอา3อย่างพี่น้องเอ้ย4 อย่างไหม
ยางเราเข้าไปใน
เอาไปให้ป้าต่ายกับพ่อน้องบิวนำแล้วก็เท่าพ่อแล้วก็เฮานี่ตะเป็ก
แล้วไหลอยู่ในบุ
วิตามินซี <laughs>
มาย่อมางามบอก
ไปปาดดาวตัวแตก
เฮก็งามเลย น่า
ตาสร้างไปงานบ่
เพิ่นขาย
มันได้บาทมันจะได้
ได้นางซุยเนี่ยบ่มาขายซอยนะป้า
ฮะ
นางซุยผู้เดียวนี่มาขายซอยนะ
เอาใส่นี่แม่ก็ยังบ่พอ
หาคนงานเพิ่มอีกคนหนึ่ง หมอน่ะไปส่งกันหมอเป็นไปส่งนะบ่
มีใคร
ไปส่งท่านน่ะ
ไปส่งจะเป็นส่งไฟมาหลดไทยไปมันจะเอาไปให้ดอกบ่ต้องดอก
เบิ่งว่าสิเลาะเบิ่งกับพี่น้องเอ้ย
มันไม่
พระก็พระไม่เหี้ยที่บ่ได้น่ะ
โนมี
โอ้ย
โอ้ยยังขาดลายก็พื้นเพื่อนนะบางคนเอามาเนาะอันนี้สิ่งเปิดกระบอกขุนนังเนี่ยนั่งนี่
พอดีเป๊ะ เอาเป๊ะไปกว่า
ได้ไปเลยหนึ่ง
โอ้ยเอ็มร้อยน่ะเต็มอยู่ในพี่อยู่ในตู้บ่มี
อันนี้น่าเอ้ยเป๊ะเราได้อันเขาว่า9 โลมันบ่ได้ของ9 โลกระเทียมนะได้แต่เป๊ะโลปลายที่ว่านี่แหละ โลปลาย
เอ็มร้อยอยู่ตู้บ่มีเฮ้ย
แรกกินแดงค่ะ
มีที่เอ็มร้อยนะบ่มีเอ็มร้อยกับกระทิงแดงก็เดียวกันเลยนะ
เออนั่นแหละมีแต่กระทิงแดงนั่นแหละหาจังเอาสปอนเซอร์นะ
เออสปอนเซอร์ก็ได้
บรรยากาศแดดแดดพี่น้องเอ้ยแดดอะไรรอ แดดจนไหมโพดโพ
14,000
โพดโพอะไรรอ
เอานั่งมาใส่ไปไหนลูก
ทางตรงไปนี่ก็คือเขาบานนาโมงเด้อพี่น้อง ไปนี่ก็นนสูง ติดๆเลย พ่อใหญ่จ่อยกำลังมาพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าหยอกนางซุยเพิ่น
ร้านสองร้านสาว
หยอกหลานสาวพี่น้องเอ้ย ญาติพี่น้องกัน โอ้อันนี้เรายังเห็ดบ่แล้ว กับหนทางบ่ใกล้บ่ไกลพอดีเลยเนาะ
พอดี
พอดีงาม <laughs> บ่ไกลบ่ไกล
ไปซื้อยัง
มาซื้อปูน มาซื้อปูน10 สอบสอบละ100พี่น้องเอ้ยพอดี1,100เต็มๆเลย บอกแม่ใหญ่เขียวว่าถ้าเบิดงบก็มีแต่สิมาเซ็นเอาเด้อวะ <laughs> เพิ่นว่าได้เพิ่นน่ะ เบิดงบมีแต่สิมาเซ็นเอาว่าซั่น ถ้าขายข้าวจังจ่ายบ่พอ ข้าวก็บ่ขึ้นราคาพี่น้องเอ้ย เว้าดอกข้าวก็บ่หลายปานใดดอกหักพอได้ขายอยู่ดอก นี่เราก็จะได้เดินทาง ไปเบิ่งอันหยังก็ อัน แนวดูดอากาศ <laughs> มาอีกห้านพี่น้องเอ้ย ห้านที่ใหญ่แล้วก็ เฮือนใหญ่หรูหรางามอลังการเนาะ ของบ้านน้องแต่ บ้านสาวจ่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> อุ้ยตายแล้ว <laughs> มีครบเบิดพี่น้องเอ้ย ทุกอย่างห้านเพิ่น ให้ถ้าพ่อเลือกเบิ่งกันนั่นแล้ว
มันเท่าไหร่
<laughs> เท่าไรนอเท่าไรนอ
200
เอาสามอันพอนะ น้อยกว่านี้ก็บ่มีเด้เนาะ
ทั่วบ่มีนะ
มันบ่ใหญ่ไปบ่พอหรือว่าแนวใด
ว่านั่นแหละ
น้อยๆเออคือบ่เอาแบบมัน
แบบยาง
แบบเป็นพัดลมเป็นแบบยางน่ะมีอยู่ บ่มีบ่ อืม โอ้ตอนนี้ถ้าพ่อกำลังสิมาซื้อเอาผ้าไม้เหี้ยพี่น้องเอ้ยไปใส่เถียงนะแต่ว่าพ่อ เอาผ้าไม้เหี้ยไปใส่เถียงนาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าพ่อก็นอนนาและสร้างเพิ่นก็นอนนาเนาะ ไปใส่เถียงนา สะออนเด้เฮือนเขาเจ้าแต่แม่นงามพี่น้องเอ้ยผู้รวยก็รวยรวย
ลูกตัวไปใส่
นี่เด้โอ้ยผ้าไม้เหี้ยรุ่นนี้อยากน้อยๆเนาะ
นี่นะพาไป
บ่อยากใหญ่ขึ้นรุ่นแต่ก่อนแต่ก่อนน่ะใหญ่ๆ
มันเบิดรุ่นแล้ว
เบิดรุ่นแล้ว <laughs> มีแต่รุ่นน้อยๆพี่น้องเอ้ย
หาหมอมาให้อีกนะท่าน
มีครบทุกอย่างพี่น้อง เอาจักแผ่นพอสามแผ่นเนาะ เอาสามแผ่น สามแผ่นเลย ไปร้านแม่ใหญ่เคียวมาแล้วก็มาต่อร้านนี้เลยพี่น้องเอ้ยร้านใกล้เคียงกัน
คุณนั่นในร้านตัวนี้สอบจะได้สอบเทียวอยู่เฮ้ย เนาะ
ถามสิระยะมาพักพูดเอาระยะมา
เอาล่ะพี่น้องน้องนัดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี อันนี้ก็แผ่นหนึ่ง นาสี่ร้อยร้อยเศร้า130ประมาณนี้แหละถ้าพอว่ะ ไปเลยพี่น้อง อำลาพาจากไปก่อน พบพ้อกันคลิปต่อไป